แซมสวัสดีนะครับผม แซมมาแนะนำรถที่ราคาสบายกระเป๋าราคาที่จับต้องได้อีกสักหนึ่งคันนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Revo Smart Cab สองจุดสี่ เจ เป็นแบบ หลังคา Carry Boy ตู้ทึบนะครับผมแบบนี้เลย ทรงเก๋งนะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เกียร์ธรรมดานะครับผมเลขไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะ ฟังไม่ผิดครับปี สิบเจ็ด เลขไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะ มาดูสำเนาเล่มก่อน นี่ครับ สำเนาเล่มปี สิบเจ็ด นะ กระบะบรรทุกมีหลังคาฝาปิดด้านข้างท้ายนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผม สองพันสี่ร้อย ซีซี นะ นี่ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่าดูฝาก่อนดูฝาหน้าโอ้ ไม่มีถลอกไม่มีกระชอกเลย นี่สติกเกอร์มอกแผ่นเพจสวยงามอยู่นะ ดูพวกคานเคิร์นนี่สวยงามอยู่นะ ดู L ชัดเจน สติกเกอร์หม้อน้ำชัดเจนนะครับ ตัว R ชัดเจนนะครับผม ดู พวกปั๊มลมเบรก เอ บี เอส สวยงาม อ่า นี่แซมสตาร์ทเครื่องให้ได้ยินเสียงเลยนะครับผม ดูอีกฝั่งหนึ่งก็ชัดเจนนะ ไม่ถลอก ไม่มีรอยถลอกของน็อต นี่ ปั๊มโตโยต้าอยู่ชัดเจนนะครับผม นะลองดูแก้มก่อนนี่น็อตแก้มนะ สวยงาม นะครับผมดูอีกฝั่งหนึ่งนิดนึง น่าชัดเจนนะ อ่ะลองดูตรงนี้เห็นอ่ะ ซอกนี่น็อตแก้มด้านซ้ายก็สวยอยู่นะครับผม นี่ นะเท่านี้นะครับผมมา ในส่วนของยางตัวนี้จำบอกก่อนนะครับ เป็นยางอ่า สิบเจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ติดรถแล้วนะครับ ยางปีติดรถมาแล้วปี สิบเจ็ด นะครับผมติดรถมาเรียบร้อย ก็ลูกค้าอาจจะต้อง เปลี่ยนนะ ลูกค้าอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับผม ตัวนี้เออแซมลืมแจ้งราคาเลยนะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคา สามแสนสี่หมื่น อ่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะ แล้วก็คันนี้หน่วยงานที่เช่าไปเนี่ยเขาติดตั้งในส่วนของตัว นี้เพิ่มเติมด้วยไฟตัดหมอกนะ นี่ นะ ได้ไฟตัดหมอกไปเลยนะ จะจัดไปจัดไปนะครับ มา เดี๋ยวแซมขออนุญาตลองปิดฝากระโปรงหน้านิดนึงก่อนนะครับ มา นี่ สวยงามนะ มาลองดูภายในกันนิดนึง พวกมือป่งมือเปิดเนี่ย จะเป็นสีดำด้าน นะครับ สีดำด้านทั้งหมดนะ มันเป็นตัว J นะครับ ตัวเริ่มต้น นี่ สวยไหมนี่ภายนงภายในสะอาด แอร์แบ็กก็ สองลูกมาตรฐานนะครับ มาตรฐาน อันนี้เป็นเกียร์เดินหน้าครับ เกียร์ธรรมดา ห้า speed นะ แล้วก็นี่ระบบแอร์เป็นแบบ manual นี่หน้าจอเป็นระบบ manual เช่นกันนะ กด power power นี่นะครับ ใส่ ซี ดี ยู เอส บี ด้านนี้นะครับผมนะ เป็นแบบ Smart Cab เปิดได้นะครับ ดู สะอาดมากนะครับ คันนี้นะ ดูชัดซีหน่อยนะ ถือว่ายังสวยอยู่ ก็มีอ่าสนงสนิมนิดเนนิดเน็ดนึงนะ เดี๋ยวลองมุดดูใต้ท้องหน่อย มี นะ มีนิดนึงนะครับผม นี่เป็นหลังคาทรง เสมอเก่งนะครับ ตู้ทึบ อ่ะลองดู ด้านท้ายหน่อย สะอาดอยู่เลยนะครับผม เลขไมล์น้อยมากเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ นี่ครับเลขไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรที่ใช้งานไป เลขไมล์จริงแน่นอนนะครับ ไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะครับผมรับรอง นะครับ ก็ใครสนใจก็ลองทักมาหาแซมได้นะ คันนี้ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ Smart Cab ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับผม ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะ ถ้าชอบก็ทักมาหาแซมได้เลยนะครับผม โอเคครับ ไปแล้วนะครับผม ผมแซมนะครับ จาก RDD Car Center สวัสดีครับ